แต่แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฝั่งนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ ล็อกที่สองนะครับล็อกที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จเราก็เลยกลุ่มให้เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ผมเลือกไพ่ชิ้นหนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างครับรวมก็มันก็มีที่ปังมากพอตัวเหมือนกันนะครับขอให้คุณกล้าลุยตอบว่าหมันนิ่งทันคนหน่อยพูดจาดีนิดนึงแล้วก็ดวงคนที่ปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่สองนะครับเป็นยังไงบ้างครับรวมก็ มันก็มีที่ปังมากๆพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับผมให้คุณหนักแน่นสินห้านิดนึง แล้วก็รู้จักดีลคนเก่งนิดเป้าหมายคุณที่เป็นหน่อยแล้วก็เด็ดเดี่ยวในเป้าหมายนิดนึงแล้วคุณดวงคุณที่บอกมากๆพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนเลือกไพ่สามนะครับเป็นไงกันบ้างครับรวมก็ มันก็มีที่ปังแบบโคตรมากสุดๆอยู่เหมือนกันนะครับผมให้คุณ รักและเห็นคุณค่าในตัวเองหน่อยแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อเป้าหมายตัวเองที่ดีแล้วก็จิตใจโฟและภาพลักษณ์ดีหน่อยดวงคุณปังแบบมากๆสุดๆนะครับอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดหนึ่งสองสามเอหนึ่งเอไหนเด็ดสุดนะครับเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตตีไปที่ ดวงไพ่ชุดสามเด็ดสุดนะครับว่าแต่เพื่อเป็นสิ่งดีมีเยอะกว่าชุดอื่น นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็หยุดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดไลค์กันโปรดกดเป้คงขวาใจเลยครับราคายังไว้กดติดตามช่องอาจารย์ก็ลูกกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับแต่ละครับผมอาจารย์จีรพัชน์หมอดูมิสทิฟฟานี่ สวัสดีครับ